สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งาน Microsoft Excel ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะสอนถึงเทคนิคในการสร้าง QR Code กับโค้ดอีกแบบหนึ่งที่เป็นเหมือน barcode ที่เขาเรียกว่า Code 128 กัน เดี๋ยวผมลบพวกนี้ทิ้งไปก่อนแล้วผมสาธิตให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ อย่างเช่นในที่นี้นะครับ สมมุติว่าผมต้องการสร้าง QR Code จากข้อมูลตัวที่อยู่ในเซลล์ C4 นะครับที่เป็นตัว URL ไปที่ YouTube Channel ของผมเนี่ยผมก็มาอยู่ที่ C4 แล้วผมก็มาเลือกตรงนี้นะครับไอคอนที่สร้างไว้แล้วเนี่ยคลิกตรงนี้ มันก็จะเอาข้อมูลที่อยู่ในเซลล์ C4 มาสร้างเป็น QR Code เห็นไหมครับ เป็นแบบนี้ หรือว่าตรง G3 ของผมเนี่ยมีข้อมูลที่เป็นตัวเลขจริงแล้วจะมีตัวอักษรด้วยก็ได้นะครับ แบบนี้ละกันเนี่ยผมก็สามารถเอามาสร้างแบบที่เรียกว่าเป็นโค้ด 128 ได้ ซึ่งโค้ด 128 เนี่ยผมคลิกตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัว barcode แบบที่เราเห็นในพวกบิลค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นโค้ด 128 รวมถึงตอนที่เราสั่งซื้อของออนไลน์มานะครับจากหน้าซองที่แปะอยู่บนกล่องพัสดุเนี่ยโค้ดส่วนใหญ่จะเป็นโค้ด 128 แบบ barcode แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเอามือถือเนี่ยมาส่องดูได้นะครับ เดี๋ยวผมสวิตช์มาหน้ามือถือผม เดี๋ยวทดลองกับ QR Code ให้ดูก่อน แล้วผมก็เอามาสแกนนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นเป็นเนี่ยตัวเป็น URL ที่ถอดออกมานะครับ ตรงนี้กับตัวนี้เนี่ยอันเดียวกัน เดี๋ยวผมมาที่โค้ด 128 ตรงนี้นะครับ ผมสแกนดูเห็นไหมครับ มันก็จะได้ตัวอักษรเนี่ย ASD 123423 เนี่ยเหมือนกันเลยนะฮะคราวนี้เดี๋ยวลองมาดูวิธีการถ้าเราอยากจะใช้งานตัวนี้นะครับ ต้องทำยังไงบ้าง ในนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์สำหรับดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ Bitly เนี่ยไว้ที่ใน description ด้านล่าง หลักๆก็คือเราก็ไปคลิกที่ลิงก์ตัวนั้นนะครับ คลิกไป 1 ครั้ง อันนี้ผมแชร์อยู่ในตัว Google Drive เนี่ย มันก็จะโชว์ตัวนี้ แต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือมาคลิกตรงนี้ดาวน์โหลดนะครับ อย่าคลิก Open นะครับ เพราะเราต้องการดาวน์โหลดเป็นไฟล์ Excel ที่มีมาโครสำหรับสร้าง QR Code นะผมคลิกดาวน์โหลดตรงนี้แล้วตรงมุมล่างก็โชว์ว่าตอนนี้มันดาวน์โหลดมา แล้วเดี๋ยวผมมาคลิกจุดๆๆตรงนี้ให้โชว์ in folder นะครับ เนี่ยเราจะได้ไฟล์ชื่อนี้มา insert QR code แล้วก็ code 128.xlsm อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ ไฟล์นี้เป็นไฟล์มาโครแล้วเดี๋ยวผมปิดตัวนี้ไปได้ละ แล้วก็ตัว Excel อันนี้ผมปิดไปก่อนจะได้เห็นว่าถ้าดาวน์โหลดมาจากเน็ตแล้วเริ่มต้นมาใช้กันยังไงนะครับ ผมไม่เซฟตัวนี้ ถัดมาเราก็มาคลิกตัวไฟล์ตัวนี้นะครับ insert QR code กับ Code128 เนี่ย อันนี้เป็นไฟล์ที่มีมาโครนะครับ สังเกตนามสกุลจะเป็น XLSM คลิกไปนะแล้วตรงนี้เนื่องจากตัวนี้เป็นไฟล์ที่เป็นมาโครเนี่ย โดยปกติตัว Excel จะ disable ไว้นะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นเวอร์ชันหลังๆมาเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเรามีการเชื่อใจตัวมาโครตัวนี้เราก็บอก enable content ไป คราวนี้เรา enable แล้วเราก็สามารถใช้ได้แล้วคราวนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานนะครับ เดี๋ยวอย่างแรกผมจะทำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัว 2 ตัวนี้ของผมออกก่อน จะได้ไม่สับสนนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมมาที่ตรง Quick Access Toolbar แล้วก็มาที่ More Command นะฮะ ผมจะสาธิตวิธีการสร้างตั้งแต่แรกให้ดู แล้วก็มาตรงนี้เลือก Macro นะครับ แล้วในนี้เนี่ยผมก็มาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ในฝั่งนี้เนี่ยก็คือตัวที่อยู่ใน Quick Access Toolbar เนี่ยผมมีตัวโค้ด128 กับ QR Code อยู่แล้ว ผมก็ remove 2 ตัวนี้ไป แล้วก็กดโอเค คราวนี้มาดูวิธีการสร้าง QR Code เราทำได้ 2 วิธีหลักๆ อย่างเช่นอันนี้ผมมีรหัส 1234 อยู่ตรงนี้ แล้วผมบอกว่าอยากจะสร้างเป็นโค้ด 128 แล้วกัน เรามาที่ View นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเห็น Macro ตรงนี้เนี่ย เราคลิกตรงนี้ แล้วก็ View ตัว Macro ตรงนี้จะกด Shortcut Key Alternate F8 ก็ได้นะครับ ตรงนี้มันจะบอกว่าอันนี้ Shortcut คืออะไร ในนี้จะมี Macro อยู่ 4 ตัวนะครับ 2 ตัวแรกเป็นการสร้างโค้ด 128 2 ตัวหลังเป็นการสร้าง QR code โดยที่การสร้างโค้ด 128 หรือ QR code จะสร้างได้อีก 2 แบบก็คือแบบที่เป็น selection ในที่นี้จะหมายถึงเอาค่าที่อยู่ในเซลล์ปัจจุบันที่เราเลือกไว้นะครับ มาสร้างอย่างเช่นอันนี้ก็จะเอาข้อมูลตัวเลข 1 2 3 4 มาสร้างเป็นโค้ด 128 กด run ได้เลยนะครับ แล้วตอนสร้างนะครับเนี่ยมันก็จะสร้างแล้วก็วางไว้อยู่ในตำแหน่งของที่อย่างเช่นเมื่อกี้ผมอยู่ที่ C8 แล้วก็อยู่ที่ C8 แล้วพวกนี้เราจะ resize ยังไงก็ได้นะครับ จะย้ายไปตรงไหนของ Spreadsheet ก็ได้ จะ delete ก็ได้นะครับ อย่างเช่นนี้ผมกด delete เพราะมันเป็นรูปภาพปกตินะครับ หรือว่าจากตัวนี้นะครับ เราจะสร้างเป็น QR code ก็ได้นะครับ เราก็มาที่ตรงนี้ View Macro ใหม่ แทนที่จะเลือกเป็นโค้ด 128 selection ก็เลือกเป็น QR code selection แทน กด run เนี่ยเราก็จะได้ QR code ขึ้นมา ลองเอาโทรศัพท์มือถือมาสแกนดูได้นะครับคราวนี้ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งเนี่ย อันนี้ผมก็มา view macros ใหม่นะครับ ถ้าเป็น dialog จะเป็นแบบนี้นะครับ ดูนะครับ Code128 dialog เนี่ย กด run ไปมันจะขึ้นเป็น dialog ตรงนี้นะครับ มาถามข้อมูลของเรา อย่างเช่น ผมพิมพ์คำว่า hello world แบบนี้เข้าไปนะครับ กดโอเคเนี่ย มันก็จะสร้าง barcode จากตัวข้อความที่เราใส่เข้าไปในตัว dialog เมื่อกี้นะครับ แทนที่จะเอาค่าจากเซลล์ มันก็เป็นการเอาค่าจาก dialog ซึ่งตัวพวกนี้นะครับกับ QR code ก็เหมือนกันเนี่ยมันตรงนี้ view QR code แบบเวอร์ชัน dialog นะครับ สมมุติว่าไปตัวนี้ youtube.com แบบนี้นะครับเนี่ยลองเอาโทรศัพท์มือถือมาส่องตัวนี้ก็จะเป็น URL ลิงก์ไปที่ youtube.com นะครับคราวนี้มาดูนะครับตัวมาโครที่เขียนไว้นะครับ ไม่จำเป็นต้องรันตอนที่เราอยู่ในไฟล์นี้ก็ได้นะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น ผมมาที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ new ขึ้นมา แล้วผมบอกว่าสมมุติว่ามีตัว invoice แล้วกันนะครับ ผม search ตรงนี้ template invoice สมมุติผมต้องการสร้าง QR code อยู่ใน invoice ผมเอาอันนี้แล้วกัน simple invoice อันนี้ผมใช้ตัว Microsoft 365 นะครับ Excel บน Microsoft 365 หรือว่า Office 365 มันก็จะมีพวก template ต่างๆเข้ามานะครับ แต่จริงแล้วเราจะใช้กับไฟล์แบบไหนก็ได้ อย่างเช่นในที่นี้นะครับนะเราจะได้หน้าตาของ invoice อย่างเช่นผมต้องการใส่โค้ดแบบ 128 เข้ามาใน invoice โดยที่สมมุติว่าอันนี้เป็น invoice เบอร์ 1 2 3 4 5 แล้วกัน แล้วผมอยากจะมี QR code เนี่ย เราทำได้แบบนี้นะครับ เราก็มาที่ view เหมือนเมื่อกี้เลย macro แล้วก็ view ตัว macro ตรงนี้ เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นตัวนี้เนี่ย ตัว macro ต่างๆ แต่ว่าเราจะต้องมีการเปิดไฟล์นี้ค้างไว้นะครับ เพราะไฟล์นี้เนี่ยชื่อว่า insert QR code เนี่ย มันจะมีตัว macro 4 ตัวนี้อยู่ นี่ผมกลับมาตรงนี้ เนี่ยใน dialog นี้ อย่างเช่นผมบอกว่าอันนี้ก็คือเลือกไว้ตัวนี้ ผมก็เลือกอันนี้เพื่อจะสร้างโค้ด 128 จาก selection กด run ใช่ไหมครับ แล้วสมมุติว่าตัว barcode ผมต้องการแปะไว้ประมาณนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ หรือว่า QR code แต่คราวนี้ QR code ผมเอาแบบเนี้ย view macro แล้วก็มาที่เป็น dialog แล้วกันนะครับ ใส่ไปแล้วสมมติผมบอกว่าอันนี้ก็คือเว็บไซต์ของบริษัท สมมติผมตั้งprasertcbs.com แบบนี้ โอเคไป ใช่ไหมครับเนี่ยเราก็จะได้พวกข้อมูลที่เป็นตัว QR code แบบนี้ขึ้นมานะครับ เราจะวางไว้ตรงไหนก็ได้หลังชื่อบริษัทเราเขาส่องไปก็เป็นเข้าหน้าเว็บอะไรเนี่ยว่ากันไปนะครับ คราวนี้มาดูเทคนิคการสร้างตัวปุ่ม ที่อยู่บนตัว Quick Access ตรงนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ เราต้องมาเปิดไฟล์นี้ของเราเนี่ย นะอย่างเช่นไฟล์นี้ของผมนะครับ มันถูกเก็บอยู่ในตัว ดาวน์โหลดเนี่ย คือ แนะนำนิดหนึ่ง ถ้าเราใช้ตัวนี้นะครับ เราควรจะย้ายไปในโฟลเดอร์ที่เราไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ จะอยู่ใน My Document หรืออะไรก็ได้ แต่นี้ผม demo ตอนอยู่ในดาวน์โหลดแล้วกัน นะฮะ ซึ่งตัวนี้นะครับ พอเรากลับมาที่ไฟล์นี้ ผมมาคลิกตรงนี้ แล้วก็เลือกมาที่ตรงนี้ More Commands ตรงนี้ คลิกไป แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราเลือกตัวนี้ Macro แบบนี้ แล้วเราก็จะเห็นเนี่ยมี Macro อยู่ 4 อันนะครับ เป็นแบบ Dialog Selection เดี๋ยวผมจะทำเฉพาะตัวที่เป็น Selection ให้ดูแล้วกัน ผมก็เลือกไปคราวนี้เราก็จะมีตัวนี้ Code 128 Selection กับ QR Code Selection หรือจริงๆแล้วทำหมดก็ได้นะครับทำให้หมดเลยแล้วกัน แล้วแต่ว่าเราอยากจะ เอาแบบไหนนะครับ พอใส่เข้าไปเสร็จคราวนี้เนี่ยมันจะมีไอคอนเป็นรูปแบบสไตล์มาโครเนี่ย เป็นแบบนี้เราสามารถ modify ได้นะครับ อย่างเช่น Code 128 selection ตอนนี้ผมบอกไม่ชอบแบบนั้น ผมมา modify แต่ในนี้มันก็มีให้เลือกไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ เราก็เลือกเอาที่เราสื่อความหมายสำหรับเราก็แล้วกัน นะฮะ สมมุติผมบอกว่าเป็นแบบนี้แล้วกัน เป็น grid แบบนี้ เป็น Code 128 selection เห็นไหมครับ ตรงนี้แก้ละ และอันนี้เป็นตัว QR code selection ก็ modify ไป สมมุติ QR code ผมบอกว่าเอาเป็นตัวนี้แล้วกัน เราก็เลือกไว้นะครับ คราวนี้เราก็จะได้อย่างนี้ แล้วเราก็ทำกับตัวที่เหลือนะครับ dialog เนี่ย คือจะไม่แก้ก็ได้นะครับ อันนี้เนี่ย สมมุติว่า dialog ผมใช้เป็น รูปนี้แล้วกัน กับอีกอันนึงเป็น เอาคร่าวๆแล้วกันนะครับ อันนี้ โอเค คราวนี้เราก็จะได้แบบนี้แล้วเราก็กดโอเคไป เห็นไหมครับ เราจะได้เนี่ย4อัน โดยที่แต่ละอันมันก็จะมี tooltip ให้นะครับ อย่างเช่นนี้ถ้าผม mouse over มาที่ตัวนี้นะครับ มันก็จะโชว์ 128 selection over มาที่ตัวนี้ QR code selection ถัดมาเป็น code 128 dialog แล้วก็ QR code dialog ซึ่งพอเราได้แบบนี้นะครับ คราวนี้เราสลับไปที่ไฟล์อื่นของเราได้ละ อย่างเช่น ใน invoice ตรงนี้เนี่ย เราบอกว่า เราอยากจะมีโค้ด สมมุติว่าผมใส่รหัส เนี่ยรหัส invoice ของเราสมมติเป็นแบบนี้ คราวนี้เราอยู่ตรงนี้เราจะใส่โค้ด 128 จากค่าในนี้เลยก็ได้นะครับ เราก็มาตรงนี้ คลิกไป 1 ครั้ง นะเห็นไหมครับ มันก็จะสร้างโค้ด 128 เนี่ยตัวนี้ขึ้นมาให้นะครับ แล้วเราก็resize อะไรของเราได้นะครับ เป็นแบบนี้ หรือว่าตรงนี้เกิดอยากเป็น QR code เราก็มาคลิกตรงนี้แทนนะครับ เห็นไหมครับ เราได้แบบนี้ หรือว่าเราอยากจะใส่ค่าอย่างอื่นนะครับ เราก็สามารถปรับแต่งได้นะครับ จะ Dialog ก็ได้เอามาดู Dialog นะฮะ สมมุติว่าตรงนี้ผมมาคลิก Dialog เนี่ย เราก็ใส่ test data แบบนี้ เห็นไหมครับ เราก็จะได้โค้ด 128 ที่มีข้อความนี้สแกนดูได้นะครับ หรือว่าตัวนี้ QR code นะเราก็พิมพ์เข้าไปนะครับ เราก็ได้ QR code นะฮะแล้วพอทำเสร็จเราก็สามารถเซฟไฟล์นี้ได้นะครับ หรือว่าถ้าเรามีการสร้างไฟล์ใหม่ อันนี้ผมเอาแบบง่ายๆเลยนะ ไฟล์แล้วก็ new ให้ดู new แล้วก็ blank workbook นี่แหละ เนี่ย คือมาโครพวกนี้ก็จะรันได้ในพูดง่ายๆในทุกไฟล์ Excel นะครับ ขอให้มีการเปิดตัวนี้ไฟล์นี้ไว้แล้วกันนะครับ ซึ่งจริงแล้วตัวนี้เราจะทำเป็น add in ก็ได้ แต่อันนี้ผมไม่ได้ทำไว้นะครับ ให้ดูกันจะๆแบบนี้ ผมกลับมาที่ตรงนี้นะครับ ใส่ค่าเข้าไป แล้วก็มาตรงนี้เลือกเป็นโค้ด 128 เห็นไหมครับ มันก็สร้างให้เรียบร้อยคราวนี้สำหรับท่านที่สนใจวิธีการเขียนโค้ดนะครับ เรากลับมาที่หน้านี้เนี่ย กดปุ่ม alternate แล้วก็ F11 นะครับ มันจะเป็นการโชว์ตัวโค้ดนะฮะ ผมกด alternate F11 เนี่ย ในนี้ก็จะเป็นโค้ดสำหรับสร้าง QR code นะครับ จริงๆแล้วสั้นๆเลยไปลองศึกษาเพิ่มเติมดูได้นะครับ ว่าผมเขียนมาด้วยวิธีไหน ซึ่งจริงแล้วเราสามารถสร้างโค้ดแบบอื่นก็ได้นะครับ จะเป็น PDF 417 Data Matrix อะไรพวกเนี้ยได้ทั้งนั้น หรือว่าถ้าเป็นโค้ดแบบ Linear 1 มิติเนี่ย ก็จะสร้างเป็นตัว EAN 13 แบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือโค้ดเผื่อบางท่านอาจจะกังวลว่าผมใส่โค้ดอะไรประหลาดๆเข้าไปเอาละครับสำหรับตัวอย่างเทคนิคการสร้างตัว QR code แล้วก็โค้ด 128 เข้าในไฟล์ Excel ในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ